UNiDAYS หรือว่าสินค้าราคาเพื่อการศึกษาจาก Apple เนี่ยมันจะต้องสมัครยังไงบ้างนะฮะแล้ววิธีใช้มันเนี่ยใช้ยังไงบ้าง ใครบ้างที่จะสมัครได้นะฮะแล้วก็พอใช้งานจริงแล้วเนี่ยมันเจอปัญหาอะไรบ้าง คลิปนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันดีกว่าว่าสิทธิ์ UNiDAYS เนี่ยมันคืออะไรนะครับสำหรับใครที่สนใจใน topic ไหนเป็นพิเศษนะผมทำ timestamp ไว้ที่ด้านล่างนะครับสามารถกดข้ามไปดูได้เลยนะสำหรับสิทธิ์ UNiDAYS เนี่ยที่ Apple ใช้คำว่าสินค้าราคาเพื่อการศึกษานะฮะจะเป็นสิทธิ์ที่สามารถซื้อสินค้าของ Apple ได้ในราคาเพื่อการศึกษานะครับไม่ใช่แค่ว่าเราจะต้องเป็นนักศึกษาอย่างเดียวนะฮะราคาเพื่อการศึกษาตรงนี้มันรวมไปถึงบุคลากรนะฮะอาจารย์นะครับแล้วก็นักศึกษานะปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับว่ากันง่ายๆนะฮะทุกคนที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับสามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะแต่จริงๆแล้วอ่ะสิทธิ์ UNiDAYS ตรงนี้มันมีเพียงแค่เงื่อนไขเดียวนะฮะนั่นก็คือเราจะต้องมีอีเมลที่เป็นอีเมลของมหาลัยนะแล้วก็เจ้าอีเมลตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเข้าใช้งานระบบได้นะครับนั่นหมายถึงว่าใครที่เคยเป็นนักศึกษานะแล้วก็อาจจะเรียนจบมาแล้วเนี่ยแต่ว่ายังสามารถเข้าอีเมลนักศึกษาได้เนี่ยก็สามารถลองสมัคร UNiDAYS ได้นะครับแล้วก็ใครที่เคยสมัคร UNiDAYS ไปแล้วนะฮะก็สามารถใช้งานตัวของ UNiDAYS ได้เนี่ยเรียกว่าน่าจะตลอดไปแหละก็คือว่าตั้งแต่ผมสมัครจนถึงตอนนี้เนี่ย Apple ก็ยังไม่เคยยกเลิกสิทธิ์ UNiDAYS ของผมเลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครเนี่ยจริงๆแล้วง่ายมากๆนะฮะลิงก์ที่จะเข้าไปสมัครเนี่ยผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับพอเราเข้าลิงก์ไปแล้วเนี่ยให้เราทำการสมัครด้วยอีเมลส่วนตัวก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีให้เราเนี่ยทำการใส่สถาบันที่เราศึกษาอยู่นะครับรวมไปถึงใส่ปีการศึกษาของเรานะฮะแล้วก็ระยะเวลาหลักสูตรของเรานะครับก็สามารถกรอกไปได้เลยนะและขั้นตอนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่าค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะฮะนั่นก็คือเขาจะให้เรากรอกอีเมลที่เป็นอีเมลมหาวิทยาลัยนะครับตรงนี้เราจะต้องทำการกรอกอีเมลมหาวิทยาลัยที่สามารถเข้าใช้งานได้นะฮะนั่นก็คือเราสามารถเข้าไปเช็คอีเมลได้นะครับเพราะว่า Apple เนี่ยเขาจะส่งอีเมลยืนยันนะฮะไปที่อีเมลมหาวิทยาลัยของเรานะครับพอเรากรอกอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราทำการไปเช็คที่อีเมลของเรานะฮะเพื่อทำการยืนยันอีเมลนะครับว่าอีเมลของเราเนี่ยยังสามารถใช้งานได้อยู่นะฮะเพียงแค่นี้นะถ้าเราทำการยืนยันอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะก็สามารถเข้าใช้งานสิทธิ์ UNiDAYS ได้เลยนะครับพอเรามีสิทธิ์ UNiDAYS แล้วเนี่ยเราจะเข้าไปซื้อนะครับจริงๆช่องทางการซื้อเนี่ยก็มีหลายช่องทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าเว็บ Apple เองนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะฮะหรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่าง Studio เซเว่น นะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้เหมือนกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงหน้าร้านอย่าง U-Store นะฮะซึ่งหน้าร้านเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวของบัตรนักศึกษาเพิ่มเติมมาด้วยนะครับพอเราได้สิทธิ์ UNiDAYS มาแล้วเนี่ยอะไรบ้างนะฮะที่เราสามารถซื้อได้นะครับในสิทธิ์ UNiDAYS เนี่ยเราจะสามารถซื้อ iMac Mac Pro MacBook iPad นะฮะ Mac mini ซื้อได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะฮะโดยที่ถ้าสมมุติว่าเป็น MacBook เนี่ยหรือว่าตระกูล Mac เนี่ยจะสามารถซื้อได้หนึ่งเครื่องต่อปีนะครับแล้วก็ถ้าเป็น iPad นะก็จะสามารถซื้อได้สองเครื่องต่อปีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็จะสามารถซื้อได้สองชิ้นต่อปีนะครับซึ่งโควต้าเหล่านี้เนี่ยจะนับแยกกันนะครับนั่นก็คือว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้เราซื้อ MacBook ไปแล้วหนึ่งเครื่องนะครับในปีนี้เราจะไม่สามารถซื้อ MacBook ได้อีกนะฮะแต่ว่า ยังสามารถซื้อ iPad ซื้ออุปกรณ์เสริมได้อีกนะครับ แล้วก็ในสิทธิ์ UNiDAYS ตรงนี้เนี่ย อันนี้เท่าที่ไปเจอมานะ นั่นก็คือถ้าเราไปซื้อหน้าเว็บ Apple เนี่ย เราจะสามารถ custom spec ได้เรียกว่าเหมือนกับตัวของราคาปกติเลยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อที่ตัวแทนอย่าง Studio เซเว่น เนี่ย เราจะไม่สามารถ custom spec ได้ละเอียดเท่ากับหน้าเว็บนะฮะ อันนี้ตอนที่ผมซื้อนะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันจะสามารถ custom spec ได้ละเอียดเท่าหน้าเว็บ Apple หรือยังนะครับ แล้วก็จากนี้เนี่ยจะเป็นการบอกเล่าปัญหาที่เจอนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยที่ซื้อตัวของ Mac mini เอ็ม ทู Pro นะฮะในราคาเพื่อการศึกษามานะครับ ในตอนแรกเนี่ยผมก็ไปซื้อที่หน้าเว็บของ Apple นะฮะ ก็คือใช้สิทธิ์ UNiDAYS เข้าไปซื้อที่ UNiDAYS ปกตินี่แหละนะครับ ก็เลือก Custom Spec อะไรไปตามปกติเนี่ย ตอนแรกเป้าหมายของผมเนี่ยก็จะซื้อตัวของ Mac mini ที่เป็นตัว RAM สิบหก แล้วก็ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ เพราะว่าตัวหน้าเว็บ Apple เนี่ยเขาสามารถ Custom Spec ได้เนาะ ก็คือเลือกทำการชำระเงินอะไรเรียบร้อยแล้วแหละ ตอนแรกเนี่ยผมจะทำการผ่อนผ่านบัตร บัตรของผมเนี่ยเป็นบัตรเครดิตของกสิกรเนาะ ก็เลือกทำการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนไปนะครับ พอทำการชำระเงินแล้วเนี่ยมันไม่สามารถชำระเงินได้นะครับ ผมก็เลยติดต่อไปที่ธนาคารนะ ติดต่อไปที่ KBank เนาะ เขาก็บอกว่าบัตรเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ ลองติดต่อร้านค้าดูนะครับ ก็เลยไปติดต่อที่ support ของ Apple นะ ก็แชทไปคุยนะครับ ทาง support เนี่ยก็บอกว่าตัวของการผ่อนผ่านบัตรของกสิกรกับหน้าเว็บ Apple เนี่ย ตอนนี้มันติดปัญหาอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะแก้ไขปัญหาเสร็จเมื่อไหร่นะฮะ เออ พอเป็นอย่างนี้ผมก็เลยโอเค ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าผ่อนมันติดปัญหาอยู่นะ ก็เลยเลือกเป็นรูดเต็มเลยนะฮะ พอเราเลือกไปแล้วเนี่ย ก็ยังตัดบัตรไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็เลยทักไปถามอีกรอบนะฮะ เขาก็บอกมาอีกรอบว่า เออ ตัวของบัตรกสิกรกับ Apple เนี่ย มันยังมีปัญหาอยู่นะครับ ตอนนั้น support เขาก็เลยแนะนำให้เราเนี่ยทำการซื้อเป็น gift card นะ ในราคาที่เท่ากับตัวเครื่องที่เราจะซื้อนะ แล้วก็พอได้ gift card แล้วเนี่ย ก็เอา gift card มาซื้อตัวเครื่องอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยโอเคก็ตกลงราคากันแล้วแหละ support เนี่ยก็ส่งอีเมลมาให้นะฮะ ให้เราเนี่ยไปทำการชำระเงินนะครับ ก็โอเคชำระเงินเรียบร้อยตัดผ่านบัตรได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรในตอนนั้นนะ แต่ว่าตัวของ gift card เนี่ยพอเราชำระเงินเรียบร้อยนะ มันจะต้องทำการรอประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ เพื่อที่จะส่งหมายเลข gift card ของเราเนี่ยมาที่อีเมลนะฮะ ผมก็เลยรอไปนะครับรอไปสักพักเนี่ยปรากฏว่า Apple เนี่ยหน้าเว็บบอกว่าระบบทำการยกเลิกออเดอร์ของผมนะฮะ แล้วก็จะทำการคืนเงินให้ในบัตรนะครับ ซึ่งผมก็เลยทักไปหา support เลยนะฮะว่าเออมันเป็นอะไรยังไงนะฮะ support ก็บอกว่าเออพอเราซื้อ gift card เนี่ยผ่านบัตรของกสิกรเนี่ยมันชอบที่จะยกเลิกออเดอร์เองนะฮะเป็นที่ระบบนะครับ ผมก็เลยอ่ะเริ่มที่จะหงุดหงิดละนะฮะก็รอที่จะคืนวงเงินมาในบัตรนะครับ ก็ใช้เวลารอเนี่ยค่อนข้างนานพอสมควรนะ ตอนนั้นผมรอประมาณ ห้า วันนะครับ ผมก็ติดต่อไปทั้งตัวของกสิกรนะฮะ แล้วก็ติดต่อไปทั้ง Apple เนี่ยว่าเออเมื่อไหร่จะคืนเงินมาสักทีนะครับ พอผมติดต่อไปที่กสิกรเนี่ยเขาก็บอกนะฮะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าร้านค้าทำการส่งเรื่องที่จะคืนเงินมานะฮะ ในของกสิกรเนี่ยก็จะทำการคืนเงินให้ทันทีนะครับซึ่งหมายความว่าระยะเวลาที่ผมรอประมาณ สาม วัน สี่ วัน ห้า วันเนี่ย Apple ยังไม่ทำการส่งเรื่องคืนเงินให้ทางกสิกรเลยนะฮะแล้วก็พอเข้าวันที่ห้าเนี่ย Apple ถึงส่งเรื่องคืนเงินให้กสิกรนะฮะแล้วก็วงเงินผมก็คืนมาภายในวันนั้นเลยนะครับอ่ะทีนี้ผมก็เลยตัดใจนะว่าไม่สั่งซื้อหน้าเว็บของ Apple ก็ได้เรามีทางเลือกอื่นอยู่นะครับก็เลยไปสั่งซื้อของ Studio เซเว่น นะฮะถ้าสมมติว่าใครจะไปสั่งซื้อราคานักศึกษาของ Studio เซเว่น นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะและคลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับผมผมแค่แนะนำนะแล้วก็มาเล่าประสบการณ์ที่ตัวเองเนี่ยไปซื้อมานะครับ สำหรับในตัวของ Studio เซเว่น เนี่ยเขาก็มีราคานักศึกษาให้เลือกเหมือนกันนะฮะราคาของเขาเนี่ยก็เท่ากันกับหน้าเว็บของ Apple เลยนะฮะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่า Studio เซเว่น เนี่ยเขาไม่ได้มีการ Custom Spec ได้เท่ากับหน้าเว็บ Apple นะครับตัวที่เขาขายอยู่เนี่ยในราคานักศึกษานะจะสามารถซื้อได้แค่ตัว Base Model นะครับหรือว่าอาจจะเป็นตัวที่มันสูงขึ้นมานะอย่างที่หน้าเว็บ Apple โชว์อยู่นะครับตอนแรกที่ผมจะเอาเนี่ยก็คือตัว แรม สิบหก แล้วก็ เอส เอส ดี เป็น ห้าร้อยสิบสอง นะครับแต่ว่าที่เขาสามารถเลือกได้เนี่ยก็จะมีแค่ตัวของ แรม แปด นะฮะแล้วก็ความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับหรือว่าจะเพิ่มมาเป็นตัวของ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง นะแต่ว่าก็แรมแปดเท่าเดิมนะครับแต่ว่าผมอยากได้แรมสิบหกไงก็เลยทำให้ต้องมาตัดสินใจใหม่นะครับทีนี้ก็เลยต้องเอาหลายๆอย่างมาช่วยตัดสินใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำนะครับทั้งการตัดต่อเนี่ยอย่างคลิปเนี่ยผมก็ตัดต่อผ่านตัวของ Final Cut Pro นะครับซึ่งคลิปทั้งหมดในช่องที่ถ่ายนะฮะผมตัดสินใจไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าต้องการความละเอียดที่เป็นความละเอียด โฟร์ เค นะครับส่วนเรื่องของ frame rate เนี่ยอาจจะถ่าย สามสิบ frame rate บ้างนะฮะ หกสิบ frame rate บ้างนะครับแล้วแต่คลิปไปนะแล้วก็งานหลักของผมเนี่ยก็คือการเขียนโปรแกรมนะครับซึ่งการเขียนโปรแกรมเนี่ยโอเคอาจจะไม่ได้ใช้สเปคเยอะในตอนนี้นะแต่ว่าเผื่ออนาคตไงว่าเราอาจจะต้องใช้แรมที่มันเยอะนะครับซึ่งพอเราต้องการใช้แรมที่มันเยอะแล้วเนี่ยแรมแปดแน่นอนว่ามันอาจจะไม่พอนะครับผมก็เลยคิดว่าโอเคอย่างน้อยก็ต้องเป็นแรมสิบหกแหละถึงแม้ว่าตัวของ Mac เนี่ยมันจะมีการ swap RAM ได้นะฮะแต่ว่าพอตัวของ เอส เอส ดี ที่เป็น สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยการ swap RAM เนี่ยมันอาจจะช้านะเพราะว่าเขาใช้ เอส เอส ดี ที่เป็นตัวเดียวเนาะก็เลยต้องมาดู เอส เอส ดี ที่เป็นสองตัวนะครับนั่นก็คือตัวของความจุ ห้าร้อยสิบสอง นะฮะแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าเราต้องใช้แรมที่มันเยอะๆๆตลอดเวลาเนี่ยการ swap RAM เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนี้มากเท่าที่ควรนะครับทำให้ตัวเลือกของผมเนี่ยอาจจะต้องขยับขึ้นไปตัวของ เอ็ม ทู Pro เลยนะฮะซึ่ง เอ็ม ทู Pro เนี่ยราคามันก็เลยขยับขึ้นไปอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะอันนี้คือราคาเต็มนะครับผมราคานักศึกษาเนี่ยรู้สึกจะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะฮะซึ่งพอไปซื้อที่ Studio เซเว่น แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ยังมีโค้ดส่วนลดให้อีกนะครับก็สามารถเข้าไปดูโค้ดส่วนลดที่หน้าเว็บได้นะฮะก็ลดลงไปอีกนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น สองถึงสามร้อย นะก็ยังดีที่ลดนะครับและทั้งหมดนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องของสิทธิ์ UNiDAYS นะครับซึ่งถ้าใครมีสิทธิ์ที่เป็น UNiDAYS อยู่นะฮะก็แนะนำว่าใช้สิทธิ์ของตัวเองนะครับให้คุ้มค่านะจะได้สินค้าราคาพิเศษจากทาง Apple ไปนะครับและเพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้สิทธิ์ UNiDAYS เนี่ยแล้วเกิดเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะหรือว่าติดข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยสมัครไม่ได้หรือว่ามันติดอะไรยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมโดณัฐนนท์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ